สายรัดท่อขนาดไม่พอดีนะ อันนี้อันนี้ใส่ไม่ได้ พอดีเป๊ะใส่ไม่ได้ อันนี้ใส่เข้าไปแล้ว ไม่อยู่หลวม อ่ะหลวม วิธีแก้ปัญหา วิธีทำนะเข็มขัดแบบนี้นะครับ แล้วก็ถอดออกมานะ แล้วก็ดัดลวดตรงนี้ใหม่นะ ก็กะเอานะครับ กะเอาประมาณไหนก็แล้วแต่วงใหญ่วงเล็กนะ นี่ก็ งอใหม่เป็นสระอาใหม่นะแล้วก็เสร็จแล้วก็ประกอบกลับนะครับ มันก็จะวงเล็ก ดัดลวดใหม่ ขยับลวดใหม่ ของเดิมประมาณหนึ่งนิ้ว เราจะขยับเป็น เป็นสองนิ้ว ตอนนี้ก็ได้ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ ประสิทธิภาพในการใช้งานก็ ดีเลิศประเสริฐศรีแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับรัดท่อได้แน่นเปรี้ยนะครับผมโอเคนะครับ